K and B Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทำไมไม่เรียกลุงพลเหมือนคนอื่นเขา ทำไมถึงเรียกตาพล จริงๆแล้วเราเราไม่ได้สนใจจะดูข่าว เราเนี่ยดูมวย เราชอบดูมวย ทุกวันนี้ก็ดูช่องดูดูไทยไฟท์ ดู มวยฮาร์ดคอร์มวยมันพันดู กับมวย มวยไทยซุปเปอร์แชมป์แล้วทีนี้เราดูจากคอมพิวเตอร์เราไม่ได้ดูดูจากทีวีเราดูจาก YouTube ในคอมพิวเตอร์ แล้วข่าวตาพลเนี่ยมันก็เด้งเข้ามา มันมัน run มามัน run มาตามตามข่าวที่เขา ที่เขา run ไว้ให้นะ YouTube มัน run ไว้ให้นะมันก็เข้ามาปึ้งข่าวจากช่องช่องอมรินทร์นี่แหละ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า ตาพลเป็นใคร เหตุมันเกิดอะไรเกิดที่ไหนเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่ได้สนใจหรอกเราก็ไม่ค่อยได้ว่างที่จะมาใส่ใจประมาณนั้น ถ้าเราดูมวยเราจะดูตอนก่อนนอน คือต้องตั้งใจดูเลยเขาเรียกว่าอะไรของชอบอะเนาะมันก็อินมันก็สนุกสนานไปกับเขา สนุกสนานไป แต่ข่าวตาพลเนี่ยมันเข้ามาเพราะว่าเราเนี่ยย้ายคอมพิวเตอร์จากห้องห้องนอนเนี่ยมาไว้ที่ห้องครัว แล้วเราก็ทำงานทำกับข้าวทำกับข้าว ทีนี้ข่าวตาพลมันก็เข้ามา เข้ามาก็ไม่ทันจะเปลี่ยนไม่ทันจะให้ได้เปลี่ยนมันว่า จะเปลี่ยนมาดูอย่างอื่นเนี่ยไม่ทันได้เลือกพูดง่ายๆไม่ว่างเลือก ก็แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่ทำให้เราติดใจอ่ะก็คือคุณพุทธน่ะเขาพูดว่า เขาเรียกนักข่าวเขานะว่า น้องไอซ์สารวัตรน้องไอซ์สารวัตร เราก็คิดขำๆอยู่คนเดียวว่า ทำไมจะต้องเรียกน้องไอซ์สารวัตรทำไมไม่เรียกน้องสารวัตรไอซ์ เราก็คิดขำๆอยู่คนเดียว แล้วก็ดูต่อมาเออจะดูสิ ตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่าไอซ์สารวัตรเนี่ยเป็นใครเป็นยังไงเราไม่รู้ เราก็จะพยายามที่จะดูว่าเฮ้ยมันเป็นตำรวจหรือเปล่ามันเป็นสารวัตรไอซ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ดูก็รอดูจ้องดู อ่ะไม่จ้องดูธรรมดาหาดูอีกเออ ข่าวนี้มันอยู่เมื่อไหร่อยู่ตอนไหนก็หาดูอีกก็ดูเข้าไป ดูเข้าไปเมื่อไหร่ก็ไม่เห็นน้องไอซ์ใส่เครื่องแบบตำรวจสักทีก็เลย ทีนี้ก่อนที่จะเป็นก่อนที่ดูเข้าไปเรื่อยๆมันก็มีจุดทำให้เราได้ได้เห็นข่าวเห็นเนื้อข่าวว่า เออข่าวมันเป็นอย่างนี้ น้องหายไปจากบ้านงั้นงั้นงั้นนี่นี่นี่ ไม่เล่าหรอกทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็มันทำให้เห็นว่า เออ ข่าว มันก็แปลกๆดีเนาะอะไรก็ประมาณเนี้ยซึ่งข่าวแบบนี้มันก็เยอะเราก็ มันก็เยอะแต่เราก็ไม่เคยสนใจ ข่าวนี้เราก็ไม่ได้ว่าจะสนใจเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แต่ว่า ไหนไหนหลงเข้ามาแล้ว ดูซะหน่อยดูหน้าคนร้ายซะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็ จะดู จะดูหน้าคนร้าย มันก็ยังไม่ได้จับคนร้ายจนถึงทุกวันนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออมันก็แปลกดีเนาะ พอมันเหตุการณ์มันเลื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปปุ๊บมันทำให้เราเกิดมีความรู้สึกว่า ให้ให้เรามีความรู้สึกว่า มันทำไมมันทำไมยาวนะว่ามันทำไมนานนะวะเดือนหนึ่งก็แล้ว สองเดือนก็แล้วจบสักทีจับจับจับใครก็จับไปเถอะจะจับตะพลจะจับใครก็จับสักทีเดี๋ยวมันก็เฉลยออกมาเองอะแหละว่า ใครคือคนร้าย ทีนี้พอมาถึงวันเนี้ย ถ้าจับตะพลเราก็คิดว่า จับแพะ แน่ๆเพราะว่าเราดูมาตลอดดูตั้งแต่ต้นดูทุก ดูดูตลอดดู อยากรู้ว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันเป็นยังไงอยากรู้ตามตลอดน้องไอซ์เนี่ยจำลองเหตุการณ์จำลองไปเถอะ ปีนเขาหอบน้ำขึ้นภูเขาหอบน้ำไปจำลองเหตุการณ์บ้านน้องชมพู่หอบเดินเข้าป่ายางโอ้น่าสงสารเด้ น้องไอซ์เอ้ยแต่เราก็เราเป็นคนชอบ ชอบรู้ความจริงไม่ชอบฟังจากปากใคร เราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นเราเป็นอย่างนี้มาเลยนิสัย หรือจะเรียกว่าสันดานก็ได้ ใครมาบอกอะไรเราอย่าคิดนะว่าเราจะเชื่อ เชื่อไว้ก่อนแต่แต่ก็เชื่อไว้ก่อนคือเชื่อห้าสิบ แต่อีกห้าสิบขอดู ขอขอศึกษาดูขอฟังขอตามดูก่อนว่าเออมันใช่หรือมันไม่ใช่ อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ดูไป ปรากฏว่า ปรากฏว่า มันก็มีจุดพลิกผันอยู่สองจุดจุดที่หนึ่งก็คือ ตาพลอ่ะ ถูกใส่ร้ายถูกถูกกล่าวว่า เป็นคนทำ เฮ้ยเราก็ดูมาตลอดมันไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ตาพลหรอก โทรไปคุยกับลูกลูกว่าไง ลูกบอกแม่ก็ตาพลนั่นแหละจะมีใครคนใกล้ชิด เฮ้ยแต่แม่ว่าไม่ใช่ก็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 คุยก็คุยกันประมาณนี้ ที่ว่าไม่ใช่เนี่ยที่มั่นใจว่าไม่ใช่เนี่ย เพราะว่า ตาพลเนี่ยกลับจากป่ายางเก้าโมงครึ่ง แล้วก็นัดพระสิบโมงเช้า ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะอาบน้ำด้วยแต่งตัวด้วย ขับรถไปรับพระเนี่ยนะ แล้วจะเหลือเวลาที่ไหนไปอุ้มน้อง คิดบ้างสิ คิดดู แต่ก็ยังมีคนใส่ร้ายว่ะเออตาพลก็มียังมีคนใส่ร้ายตอนนั้นเราก็ยังครึ่งๆอยู่นะเราก็ยัง เราก็ยังเผื่อใจอยู่เผื่อผิดบ้างเผื่อไว้ผิดบ้าง พอพอต่อมา พูดไม่ผิด คิดไม่ทันนาน ก็ถูกใส่ร้ายจริงๆ พอถูกใส่ร้ายปุ๊บ พอถูกใส่ร้ายปุ๊บอีกช็อตหนึ่งก็เป็นช็อตที่ ไปสาบานกันอืมไปสาบานกันที่ วัดภูผาแอก เราก็ดูเราก็เราก็ลุ้นอีก มันจะใช่ตาพลเปล่าวะ แกจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย พอหลังจากสาบานเสร็จแล้ว เหตุมันพลิกผันเหตุมันเกิดตรงที่ว่า ตาพลเนี่ยชีวิตเปลี่ยน มันมีมันมี เอฟ ซี ที่ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ที่แบบไม่เชื่อว่าตาพลเป็นคนทำเนี่ยให้กำลังใจพูดง่ายๆ เราก็บอก อ่านั่นแน่เห็นไหมล่ะ จากการจากที่ เอฟ ซี ช่วยกันลงขันนี่แหละทำให้เรามั่นใจได้ว่า ตาพลไม่ได้ทำ เพราะว่า ตาพลได้กำลังใจได้แรงเชียร์ได้ความเชื่อมั่น ถ้าตาพลไม่ดีไม่ได้เป็นคนดีไม่ดีจริงอ่ะติดคุกไปแล้วครับ ติดคุกไปแล้ว ติดคุกโดยเป็นแพะเนี่ยแหละติดคุกทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำเนี่ยแหละ เพราะแพะเยอะประเทศไทยอ่ะแพะเยอะ นั่นแหละ เราก็เลย พอพอถึงตรงนั้นปุ๊บ ตอนนั้นยังสนุกอยู่ก็ดูต่อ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 เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเราชอบเราชอบอะไรที่มันมันจริงๆที่มันเรียวที่มันใช่ที่มันไม่ต้องไปฟังจากคนอื่นเขากรองออกมาแล้วอะ ถ้าดูข่าวทีวีมันจะมีการกรองออกมา ว่าอันนี้พูดได้อันนี้พูดไม่ได้ ตรงนั้นเราไม่เอาเราไม่อยากเราไม่ชอบ ทีนี้ก็มีมีอีกอะมีจุดต่อเนื่องอีกก็คือมียูทูบเบอร์เข้ามา เราจำได้คนแรกคือ บ่าวหอมสุริยันเรายังจำบุคลิกบ่าวหอมสุริยันตอนต้นๆแรกๆได้อยู่เลยเพราะว่าเข้ามาอืม ทำข่าวเราก็ลุ้นเออยูทูบเบอร์เข้ามาทำทีเข้ามาทำทีเพราะว่าเวลาเราสนใจอะไรแล้วน่ะเราชอบ ชอบสนใจแบบสุดๆอืม เราก็ได้ดูทุกวันทีนี้เออมันเป็นความบันเทิงของเราเลยตาพลเอ้ย แกจะใช่คนร้ายไม่ใช่คนร้ายแกจะติดคุกไม่ติดคุกไม่สำคัญละตอนนี้เราเริ่มสนุกแล้วมีอะไร มันๆให้ดูต่อให้ดู นอกจากมวยเออก็เริ่มสนุกแล้ว นั่นแหละพอสนุกปุ๊บมันก็ดูเรื่อยมาดูเรื่อยมาดูเรื่อยมาเลยเลยมันเป็นความเป็นความคุ้นเคย มันเป็นความคุ้นชิน ชินที่จะ รู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้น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 พอรู้แล้วก็อยากคุยทีนี้เอาแล้วเป็นเรื่องยุ่งเลยทีนี้ เออเป็นเรื่องยุ่งก็เลยกลายมาเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละจะได้คุย คุยกับคนอื่นเขาอะเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ดูเหมือนเราดู สู้คุยผ่านยูทูบเบอร์ ของเราเองนี่แหละ มัน เราก็คุยลอยลงไปใครอยากฟังก็ฟัง ใครอยากฟังก็เข้ามาฟัง มากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็อยากคุยอะไรก็คุย อยากเม้นอะไรก็เม้นเม้นเข้ามาเดี๋ยวเราจะเอามา เอามาขยายความให้ฟังว่าเออมีใครเม้นอะไรบ้างนะตอนนี้เราต้องเอาอย่างนี้ไปก่อนน้องใหม่ เราไปหวังอะไรเยอะไม่ได้หรอก พอเหตุการณ์มันยืดเยื้อเนี่ยก็ ทำให้เราตามเรื่อยมาตามเรื่อยมา ทีนี้ อ่ามาเข้าประเด็นทำไมถึงเรียกทำไมไม่เรียกลุงพลอย่างคนอื่นเขาเอ้า มันก็ไม่ใช่ลุงของเราเนาะมันเป็นลุงของน้องชมพู่ จะให้เราไปเรียกตามน้องชมพู่ไง น้องชมพู่ก็ตายไปแล้ว ไม่อะเราจะเรียกภาษาเรานี่แหละตามภาษาเรานี่แหละแต่ว่า คำว่าตาเนี่ยสำหรับคนที่คนคนหนึ่งเนี่ย ที่เรียกคนอายุน้อยกว่าที่เราเอ็นดูที่เราชื่นชมที่เราให้เกียรติเนี่ย เขาเรียกตากัน ตาเนี่ยเป็นการให้ความสนิทสนม เราไม่เรียกตามน้องชมพู่อยู่แล้ว <laughs> น้องชมพู่ไม่อยู่แล้วน้องชมพู่ไปสวรรค์แล้วไปไปดีแล้วพูดง่ายๆ แล้วเราก็ไม่ค่อยใส่ใจหรอกว่าเออ คดีมันจะไปยังไงมายังไง แต่ไม่ถึงกับไม่ใส่ใจก็ฟังอยู่ ฟังอยู่ก็ตามอยู่ ก็ดีอย่างที่หมอปลาทำอย่างที่ทนายอุทัยปลาทองทำ ก็ดีเราชอบเราก็ตามดูอยู่นะไม่ใช่ไม่ดูดูอยู่ แต่ จุดมุ่งหมายของเราประเด็นของเราก็คือ ดู เรื่องลุงพลให้มันเป็นสตอรี่ของเราอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเป็นยูทูบเบอร์ได้ นะ ส่วนเราเรียกตาพลเนี่ยเพราะว่าแกไม่ใช่ลุงของเราแกเป็นลุงของน้องชมพู่ ทำไมเราต้องไปเรียกตามน้องชมพู่ด้วยเออ ใครจะเรียกไงก็ช่างเขาเราไม่เราไม่เรียกตามใครหรอกเราเรียกตามเรานี่แหละ เรา ภาษาจิโกบ้านนอกอย่างเรานี่แหละ เราชอบเป็นตัวเราแต่เราอยากจะพูดเรื่องตาพล เพราะว่าตอนเนี้ย หนึ่ง เราชอบตาพล เพราะตาพลเป็นคนดี คนไม่ดีจริงโดนติดคุกไปแล้ว สอง ทำให้เราได้เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> สนุกสนาน ทีนี้เออเข้าประเด็น คนคนหนึ่งเนี่ย คนอย่างเราเนี่ย จะเรียกใครว่าตาสักคนเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องแก่เฒ่าหรอก เราเรียกคนที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ย ว่าตา เรียกเพราะเอ็นดู ชื่นชม ให้เกียรติ และเป็นกันเอง แค่นี้เนาะคลิปนี้ รู้แล้วนะว่าทำไมเรียกตาพล ตาพล ตาพล สู้ๆ แต่แค่นี้นะคะ K&B Channel ลาไปก่อน บ๊ายบาย